พัฒนาการความสวยตั๊กมยุราต้องบอกเลยค่ะว่าโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานมากๆสำหรับพิธีกรนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างตั๊กมยุราเศวตศิลาอายุ 63 ปีต้องบอกเลยค่ะว่ายังสวยเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนถึงแม้ว่าการเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนเธอก็ยังคงดูแลตัวเองดีมากๆในอดีตที่ว่าสวยมากแล้วปัจจุบันก็สวยแซ่บขึ้นไปอีกแถมนับวันตั๊กเองก็ยิ่งดูหน้าเด็กลงเรื่อยๆจนสาวๆหลายคนก็อิจฉาในความสวยของเธอกันเป็นจำนวนมากขอเคล็ดลับความสวยกันแบบไม่ส่างแบบด่วนๆคนอะไรก็ไม่รู้นะคะยิ่งอายุเยอะก็เหมือนจะยิ่งสวยขึ้นหน้าเด็กลงทุกทีและทุกคนก็เหมือนจะเป็นสาวๆวัย 20 ปีอะไรแบบนั้นหากย้อนกลับไปตั๊กได้เข้าสู่วงการบันเทิงจากการเป็นนางเอกภาพยนตร์โดยการชักนำของพันคำพร้อมศิลป์ศรีบุญเรืองโดยครั้งแรกพันคำตั้งใจจะสร้างภาพยนตร์เรื่องที่วาหวามให้นายนาชีวานันท์รับบทเป็นนางเอกแต่ทางต้นสังกัดคือละโวภาพยนตร์นี้ไม่ยอมปล่อยตัวนายนามารับบทพันคำจึงเลือกตั๊กมารับบทนี้แทนพร้อมกับตั้งชื่อให้ว่าวันวิสาตามชื่อนางเอกในเรื่องแต่ในที่สุดละโวภาพยนตร์ก็ได้ยอมรับให้นายนามารับบทนำในที่สุดตั๊กจึงพลาดบทนี้ไปอย่างน่าเสียดายแต่อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นไม่นานดอกดินกัญญามานก็ได้ติดต่อตั๊กมาให้รับบทนางเอกภาพยนตร์เรื่องแรกก็คือแหม่มจ๋าและได้ตั้งชื่อในวงการให้ด้วยว่ามยุราธนบุตรและภาพยนตร์ดังกล่าวก็เป็นหนึ่งในภาพยนตร์หลายเรื่องของดอกดินที่ทำรายได้สูงเกิน1ล้านบาทหรือที่เรียกว่าล้านแล้วจ้าจึงถือว่าได้เป็นมยุราประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในการแสดงภาพยนตร์เรื่องแรกและหลังจากนั้นตั๊กก็ยังคงเป็นนางเอกภาพยนตร์ของดอกดินต่อไปอย่างเช่นมือปืนพ่อลูกอ่อนกุ้งนางสิงสำออยแม่ดอกกัญชาไอ้8นิ้วภาพยนตร์เรื่องอื่นๆที่มีชื่อเสียงอย่างบ่อเพลิงที่โพทะเลกระงงากลีบทองชื่นชีวานาวีซุปเปอร์สตาร์ลูกทุ่งเจ็ดป่าช้าเท่งปาตะติ้งโหน่งมยุราแสดงภาพยนตร์อยู่ระยะหนึ่งจึงจะหันเข้าสู่วงการละครประเดิมด้วยละครของช่อง 3 อย่างเรื่องกุลปราโมทโดยมีรัตนาพรอินทรคำแหงเป็นผู้ชักจูงจากนั้นตั๊กก็มีผลงานออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันไม่ว่าจะเป็นละครพิธีกรจนทำให้เป็นที่รู้จักจนถึงทุกวันนี้แต่ตอนนี้ก็ยังคงเห็นข่าวของตั๊กผ่านทางสื่ออยู่บ่อยๆแน่นอนค่ะว่ายังคงฮิตเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนเลยจริงๆ